ฝนฝนตกพอดีครับตอนช่วงนี้ฝนตกพอดี โอ้ ฝนตกครับช่วงนี้ต้องกางร่ม
ถึงคราวฝนตกฝนก็ตก ไม่เกี่ยวกับเราจะต้องการหรือไม่ต้องการ บางคนบอกว่าทำไมฝนตกเนี่ยนะฝนตก ประเด็นไม่คือว่าฝนตกหรือไม่ตกตกแล้วนะจะทำยังไงจะกางร่มก็กางไปสิป้องกันฝนไม่ให้มัน ถูกเรา ไม่ใช่ไปโทษฝนฝนก็ทำหน้าที่ของฝนเราได้ทำหน้าที่ของเราหรือเปล่า ฝนก็ตกไป แต่เดี๋ยวว่าง่ายแล้วฝนตก งั้นคงจะขึ้นไปข้างบนเลยนะเพราะว่าฝนตก ขึ้นไปข้างบนเลย ข้างบนเลย